สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้เจอกับอาจารย์บอลเช่นเคยครับ เรามาตรวจดวงชะตากันนะครับใน Pick a Card นะครับในหัวข้อที่ว่า งานที่ค้างคา จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับอ่าใครมีปัญหาค้างงาน ใครมีปัญหาเอ่อดองงานอยู่นะครับอ่ะช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเจ้านายมาเร่งงานเร่งให้ทำงานนะครับ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงกันนะครับ Pick a Card เช่นเคยครับ วันนี้อาจารย์บอล เปิดให้ห้ากองนะครับห้ากองเลยนะครับ กองละ สองใบนะครับ ห้ากองนะครับ กองละสองใบนะครับ อ่ะ งานนะครับที่ค้างคาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับ กองที่สองนะครับ กองที่สามนะครับ กองที่สี่ต่อเลยนะครับ กองที่ห้านะครับ ห้ากองนะครับ เลือกหนึ่งกองนะครับ เลือกหนึ่งกองนะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือของเรานะครับ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า งานที่ค้างคาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องDuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ ไปกันต่อเลยครับ กองแรกนะครับ งานที่คุณค้างคา จะสำเร็จได้ด้วยดีหรือไม่ โอ้โห คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มองดูว่างานของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะสำเร็จเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ผู้หลักมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คอยให้การ support คอยให้การช่วยเหลือ คอยให้การ ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงเพื่อนๆด้วย เพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ บั้นปลายของงานของคุณสำเร็จดีมากนะครับ สำเร็จแล้วก็ถือโอกาสได้ อาจจะเป็นช่วงเวลา ที่แบบช่วงนี้งานกำลังจะดีดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้พักผ่อนด้วยนะฮะ ถามว่างานที่ค้างคาจะสำเร็จได้ด้วยดีหรือไม่ โอ้โห ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีคนช่วยเหลือนะครับ มีเพื่อนร่วมงาน มีหัวหน้างาน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยการ support ช่วยเหลือนะครับ แล้วจบออกมางานของคุณจบออกมา เป็นที่น่าพึงพอใจ เป็นที่ happy ending นะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สองนะครับ ไพ่กองที่สองของเรา นะครับ งานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง งานของคุณนะครับค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็สำเร็จนะครับ ถามว่างานที่ค้างคาจะสำเร็จไหมไพ่ก็ยังขึ้นอยู่นะครับว่าสำเร็จนะครับ แต่งานของคุณเนี่ยคุณ คุณต้องพยายามนะครับ ใช้ความพยายามเหมือนเดินบันไดขึ้นไปนะครับ ใช้ความพยายามที่จะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำด้วยตัวคนเดียวทำด้วย ทำด้วยเขาเรียกว่าทำด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่มีใครเลยนะฮะที่มาคอยช่วยเหลือมาคอย support นะครับ เมื่อจบแต่จบงานออกมาแล้วคุณก็จะสบายนะครับ สบาย ดีแหละ สบายรู้สึกโล่งนะครับ รู้สึกเหมือนเราได้ ปลดปล่อยนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นงานของคุณค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ มีความลำบาก มีความที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ ไม่เหมือนไพ่ชุดแรก ไพ่ชุดแรกเนี่ยยังมีอ่าเพื่อนยังมีใครที่แบบคอยช่วยเหลือ แต่ไพ่กองที่สองเนี่ยนะครับ ทำคนเดียวล้วนๆนะฮะดูแลตัวเองล้วนๆเลยนะครับ แต่สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับที่ไพ่กองที่สามของเรานะครับ งานที่ค้างคานะครับ มีโอกาสที่จะสำเร็จและผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับ งานของคุณนี้นะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ เกิดความวุ่นวาย เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ งานที่เกิดที่มีการค้างคาเนี่ย เกิดปัญหาเกิดการไม่เข้าใจกัน เกิด อาอารมณ์ประมาณต้องมาบลีฟงานกันใหม่นะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ต้องมาแก้งานกันใหม่ เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ทำไปแล้วไม่พอใจต้องส่งกลับมาทำใหม่นะฮะ เอ่องานที่คุณทำหรือ อะไรที่คุณทำยังไม่ถูกใจคนรอบข้าง ยังไม่ถูกใจหัวหน้างาน ยังไม่ถูกใจลูกค้า ยังไม่ถูกใจพ่อ ยังไม่ถูกใจแม่ ยังไม่ถูกใจใครเลย นะครับนะ อาจจะ มีปัญหาได้ ต้องระวังนะครับ ถามว่าสำเร็จไหมไพ่กองที่สามเนี่ยนะครับ มองดูว่างานของคุณยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยนะครับ ยัง ยังต้องแก้แล้วแก้อีกนะครับ เกิดความวุ่นวาย เกิดความสับสน เกิดการทะเลาะ เกิดการ มีโอกาสที่จะ ทิ้งงานกลางคันได้ นะครับ ก็ต้องระวังด้วย นะฮะ เกิดการเกิดโอกาสที่จะทิ้งงานกลางคันระหว่างระหว่างระหว่างทางได้ต้องระวังด้วยนะครับ งานสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ต้องตั้งใจคูณสิบเลยนะครับ ตั้งใจคูณสิบเพื่อที่จะทำงานตรงนี้ออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องอ่ะอาจารย์บอลก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ ไปต่อนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับไพ่กองที่สี่งานที่ค้างคาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ งานที่คุณทำนะครับ งานที่ค้างคาอาจารย์มองดูว่า สำเร็จนะครับ แต่กว่าจะสำเร็จเนี่ยมันขรุขระ มันมีความขรุขระ มันมีความ ต้องพยายาม มันมีการต้องแบบ เหมือนได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอ่ะประมาณนี้มากกว่านะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ได้แค่ไหนส่งแค่นั้นนะครับ คุณภาพเนื้องานก็ ธรรมดา ไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีอะไรที่แบบว่า แบบว่า แตกต่างไปจากคนอื่นนะครับ นะฮะแต่ถามว่ามีคนช่วยไหมมีคนช่วยอยู่นะครับแต่คนช่วยช่วยในขณะที่คุณเหมือนหมดหนทางมากกว่าว่าเอ้ยไองานตรงนี้เนี่ยมันจะสำมันจะเสร็จหรือเปล่านะครับจะมีคนมาช่วยแบบช่วงแบบ ช่วงสุดท้ายแล้วก่อน final นะนะครับนะอ่าแบบอ่ะช่วยก็ได้อ่ะช่วยส่งเท่านี้แหละน่าจะได้แล้วน่าจะส่งน่าจะได้แล้วมันก็น่าจะโอเคแล้วส่งไปทำไปนะฮะ จบพอเท่านี้เพียงเท่านี้พอ ไม่ต้องไปต่อนะครับเท่านี้ก็โอเคแล้ว นะครับมันสำเร็จแบบครึ่งครึ่งกลางๆ นะครับสำเร็จแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆแบบว่ายังไม่ สำเร็จแบบ สำเร็จแบบเอ่อ ความ กังวลเอ่อสำเร็จแบบความกังวลนะครับแล้วก็ อ่ะยังโชคดีที่มีคนมาช่วยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เหมือนกันครับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ก็อาจจะต้องเอ่อ ทำสมาธิหรือตั้งใจ เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือเร่งที่จะทำงานให้มันสำเร็จเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับจะได้ไม่ไม่ ไม่ฉุกเฉินไม่ฉุกละหุกไม่ final นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับมาถึงกองที่สี่แล้วนะครับกองที่ห้าแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างไรก็กดคอมเมนต์ได้นะครับกดหัวใจกด คอมเมนต์มานะครับกด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับไปต่อไพ่กองสุดท้ายกองที่ห้าของเรานะครับ ไพ่กองที่ห้านะครับอ่ะถามว่างานลุล่วงไหมสำเร็จไหมสำเร็จ สำเร็จด้วยความยากลำบาก นะครับ แต่สำเร็จนะครับ อ่า ถามว่า สำเร็จต่างกันไหมกับกองที่สี่ กองที่สี่มันสำเร็จแบบฉุกละหุกฉุกเฉินนะครับ แต่กองที่ห้าเนี่ยนะครับสำเร็จแบบ ถึงเลือดถึงเนื้อสำเร็จแบบ วินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยนะฮะสำเร็จแบบ ต้องแบบ เฉือนเลือดออกมาเลยไม่ได้นะ เหมือนงาน ต้องเสร็จพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้าคือ เจ็ดโมงตรงเป๊ะเสร็จส่งอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยพอสมควรนะครับมันต้องแบบใช้ความพยายามนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานผิดด้วย นะครับแต่ผลตอบแทนออกมามันมองดูว่า มีความ สำเร็จแบบฟลุกๆ <laughs> นะครับสำเร็จแบบฟลุกๆสำเร็จแบบ สำเร็จแบบตั้งตัวไม่ติดตั้งตัวไม่ทันนะครับไม่คิดว่ามันว่ามันจะได้นะครับไม่คิดว่างานในตรงเนี้ย ไฟ final แล้วเนี่ยมันโหมันฟลุกมากมันเจ๋งมากมันดีมากไม่คิดว่ามันจะออก ผลออกมามันจะดีขนาดนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่ห้าเนี่ยนะจะอา นะครับอาจารย์มองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มี ความสามารถเฉพาะตัวนะครับรู้หลีกรู้หลบ รู้เหตุการณ์รู้ การทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า ตั้งตัวได้นะครับตั้งตัวได้แล้วก็เอาแก้ไขเฉพาะหน้าได้ได้ดี ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำเร็จนะครับสำเร็จนะครับ อ่ะเรามาสรุปกันนะครับไพ่กองที่หนึ่งนะครับสำเร็จอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไพ่กองที่สองนะครับสำเร็จแบบต้องใช้ความพยายาม ด้วยตัวเองนะครับสำเร็จอ่ะทำออกมาแล้วก็ โล่งไปเปลาะหนึ่งนะครับไพ่กองที่สามไม่สำเร็จเลยนะครับนะเกิดเกิดความวุ่นวายเกิดปัญหาและอุปสรรคในระหว่างการทำงานนะครับไพ่กองที่สี่นะครับสำเร็จแบบฉุกเฉินฉุกละหุกแบบว่า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถึงตอนไหนเอาแค่นั้นนะครับอาจจะมองดูเป็นว่างานอาจจะเสร็จไม่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถึงกำหนดต้องส่งนะครับไพ่กองสุดท้ายนะครับกองที่ห้า นะครับกองที่ห้าของเราเนี่ยนะครับ สำเร็จแบบ ฉิวเฉียดนะครับเส้นยาแดงผ่าสิบสองเลยทีเดียวเนี่ยไม่ใช่ผ่าแปด ผ่าสิบหกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับ ลอง ใครเปิดมาแล้วนะครับลองเอาอ่า ตรงนี้นะครับไป ปรับตัวปรับใช้นะครับคนที่คิดว่า หัวหน้างานจะช่วยก็อย่าชะล่าใจไป เราต้องดูแลตัวเอง ทุกคนต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการทำงานหรือในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เปิดไพ่มาก็ได้นะครับอ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องอย่าลืมนะครับ ดูดวงกับอาจารย์นะครับ แอดไลน์ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ด แปด เก้า ค่าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท โทรคุย สามสิบ นาทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้จาลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ